สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็พบพ้อกันกับบ่าวแอ้ดอีกแล้วครับผม วันนี้ก็พบกันอีกแล้วครับ วันนี้บ่าวแอ้ดพาพี่น้องมาตีต่อนะครับผม ต่อหลังนี้เป็นต่อเลี้ยงนะครับผม นะครับ ลมแฮงพี่น้อง ทีแรกว่าสิบ่แกะนะครับผม ลมแฮงก็ย่านขาดนะพี่น้องเนาะ เลยตัดสินใจต้องแกะนะครับผม มาไปเบิ่งนำกันครับผม ครับผม นี่ครับ หลังใหญ่พี่น้องเนาะ ตัวอ่อนเป็นตัวหลายพี่น้อง หนักจริงๆครับผม ผมจะไปแกะให้เบิ่งครับผม แล้วก็จะไปเอาลงข้างล่างนะพี่น้อง โอ้ ครับผม สวยครับพี่น้อง ตัดไปครับผม เดี๋ยวไปเอาลงข้างล่าง ลงข้างล่างครับพี่น้องเนาะ ครับผม ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปแอบมาแกะให้เบิ่งครับผม ถาดแรกครับ ถาดแรก โอ้โห สวยแล้วครับผม ขอเคลียร์แนวก่อนนะครับ นี่นะครับผม ถาดแรกสวยๆครับผม ถาดที่สองครับ โอ้ แตกพี่น้อง ถาดที่สองครับ โอ้ หลุดจากกันพี่น้อง หักพี่น้อง ถาดที่สอง ขอเคลียร์ครับ กัดแฮงผมพี่น้องว่าหันเลย นะครับ ถาดที่สองครับผม นี่นะฮะ เต็มดีครับพี่น้อง นี่ครับ นี่คือชิ้นที่แตกออกเมื่อกี้นะพี่น้อง ชั้นที่ 3 ชั้นที่ 3 ครับผม นี่นะครับ ชั้นที่ 4 ไป ไป ชั้นที่ 4 ครับพี่น้อง นี่ครับ มีอยู่ห้าชั้นนะพี่น้อง ชั้นหนึ่งบ่าวแอ้ดกะจ่งไว้นะพี่น้อง เพื่อให้มันทำรังอีกนะครับผม รอบสองครับผม ถ้าได้กับรอบสองกะสิได้แกะอีกครับพี่น้อง ถ้าบ่ได้กับปล่อยให้ร้างไปนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าใกล้เบิดฤดูกาลแล้วครับผม ก็เดี๋ยวบ่าวแอ้ดก็สิไปแกะอีก มีต่อที่ว่าบ่าวแอ้ดแกะรอบสองอีกนะพี่น้อง ที่ว่าเกินเวลาที่ต้องแกะแล้วนะครับผม ประมาณเกือบ 2 เดือนพี่น้อง บ่มีเวลาไปแกะครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผม ว่าสิมีตัวอ่อนบ่ครับ โดนๆ ทีครับพี่น้อง ไปครับผม ครับพี่น้อง กะนี่นะครับ รังต่อนะครับผม ค่ำเนาะพี่น้องเนาะ กะที่แรกไปเบิ่งรังไอ้ที่บ่าวแอ้ดที่มันแกะรอบสองนะครับผม ไปเบิ่งกะรอยคนจุดเอาครับ เลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีกรังหนึ่งครับผม กะรอยจุดอีกคือกันครับผม นี่รังที่ 3 นะครับผม นี่ยังอยู่ครับผม อยู่นี่สองรังครับผม ยังทั้งสองครับพี่น้อง แต่รังหนึ่งก็บ่ค่อยใหญ่ครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวบ่าวแอ้ดจะพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับผม เดี๋ยวลงมาเบิ่งให้เบิ่งข้างล่าง ต่อรอบสองครับผม รังนี้ก็ 2 เดือนกว่าครับพี่น้อง หลังจากที่แกะรอบแรกไปครับผม นี่ครับ นะครับ ลุ้นกันข้างบนครับผม สวัสดีบนต้นครับผม ตีต่อยามแลงครับพี่น้อง นี่ครับ รังนี้รอบสองนะครับผม เหี่ยวมาสองรังครับเมื่อกี้ครับ โดนจุดไปก่อนครับผม ครับ เดี๋ยวไปติดเบิ่งครับว่ามีตัวอ่อนมีหยังครับผม พี่น้อง นี่ครับ ตัวอ่อนกับพอมีครับพี่น้อง เห็นขาวๆ อยู่เนาะ ครับผม เดี๋ยวครับผม เดี๋ยวไปเอาลงไปแกะข้างล่างนะครับผม ไปเบิ่งกันข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปด้วยครับผม ไปครับผม ไปเบิ่งกันข้างล่างครับ นะครับพี่น้อง กับบ่าวแอ้ดเก่าลงมาจากต้นไม้นะครับพี่น้อง รังใหญ่พอสมควรพี่น้อง รังนี้รอบสองครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม ตัวอ่อนครับผม นะครับ รอบสองนี่ประมาณ โอ้ บ่เป็น 2 เดือนกว่าแล้วบ่ครับ รังนี้ครับ บ่มีเวลามาเอาจักเทื่อ มื้อนี้ก็โดนไปสองรังครับพี่น้อง เขาเจ้าจุดออกก่อนพี่น้องเนาะ รังนี้รังที่สามครับผม มาครับ เดี๋ยวแกะให้เบิ่งครับผม โอ้ แน่นแท้ โอ้
นี่
แต่พี่น้อง บ่เป็นหยังครับ เราเก็บได้ นี่ครับผม ดูถาดแรก ดูถาดแรกครับ โอ้ เสียดายครับ แตก โอ้ คือเปาะตัวครับ ตัวรอบสองมาคือเปาะเมื่อกี้เหรอครับ ไม่ใช่รอบแรก ไปกันครับ เดี๋ยวเขามาเก็บครับ โอ้โห ถาดนี้ครับพี่น้อง เต็มดีกันครับ อ๋อ แจ๋วครับ เดี๋ยวเคลียร์แม่ก่อนนะครับผม โอ้ หลายแท้ ยามเว็นก็บ่ค่อยมีเวลาครับพี่น้อง ยามเว็นไปก็ทำงานนะพี่น้องเนาะ ตอนกลางวันครับ ก็อยากลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับผม ถือว่าสวยครับพี่น้อง ก็รอบสองนะครับพี่น้องเนาะ ไปครับผม สวยๆ สวยๆ งามๆ โอ้ สามนี่ก็ได้อยู่ครับ โอ้ โอ้ แข็งพี่น้อง นี่ครับ งัดกันครับ มีกิ่งไม้นะพี่น้อง มีกิ่งไม้นะพี่น้องเนาะ ได้งัดยากแน่ครับ โอ้ บ่ติ้งเลยพี่น้อง บ่ติ้งเลย เดี๋ยวเอาข้างๆ เอากันเลยครับพี่น้อง โอ้ ข้างกันเลยครับ เนี่ยครับ ข้างก่อนก็ได้ครับ เนี่ยหลาย เนี่ยหลาย เกี้ยนี่ออกครับผม เข้าบ้านอันตรายครับผม แกะยากแน่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามีไม้แทรกนะพี่น้อง ไม้แทรกสามนิ้วนะครับพี่น้อง ครับผม เดี๋ยวก็สรุปยอดแค่นี้นะครับผม ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปด้วยนะครับผม ขอลาแค่สองลังนะครับมื้อนี้ครับ ไปผมสถานีขอลานะครับผม สวัสดีครับ